โย่นานามิ
หืม
ทะเลาะกับคาริจังมาเหรอ
ฮะ ไม่ไม่ทำไมถึงคิดแบบนั้นล่ะ
ก็ช่วงนี้นายเหมือนจะหลบหน้ากันนะสิ อยากให้ลุงผู้เชี่ยวชาญช่วยไหมล่ะฮะ เทคนิคลับง้อเฉาๆนะฮะ
บางทีก็ต้องตลกแบบมีขอบเขตบ้างนะ นายน่ะ แล้วผู้เชี่ยวชาญอะไรกันเนี่ย
ถ้าต้องการแล้วก็ฉันเป็นที่ระบายให้ก็ได้นะ
เออเออ
จะให้พูดได้ที่ไหนกันเล่า คาโอริผู้หญิงที่พูดน่ะเป็นผู้ชาย ส่วนฉันนานามิเป็นผู้หญิง หลังจากบทสนทนาแปลกๆ ตอนที่มาส่งเราที่บ้านนั้น ทำให้ตอนนี้เรามองหน้ากันไม่ค่อยได้เหมือนเดิมเลย จะให้เราอธิบายทั้งหมดนั่นได้ยังไงกันเล่า แต่ว่าเราเองก็ปล่อยให้เป็นแบบนี้ไปตลอดไม่ได้แน่ๆ คงเหลือทางเดียวแล้วสินะ ต้องถามอากูว่าต้องทำยังไง
จะคืนดีกับเพื่อนต้องทำยังไง
เออ เออ พิมพ์ผิดที่
เดเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันช่องแชทกิวนี่นา นั่นก็หมายความว่า
อืม
อ่ะ อืม
ถ้าที่รักมีเสียงแปลกๆออกมาจากห้องนั้นนะมี่นะได้ยินไหม
อาร่าอาร่าเป็นเด็กที่คึกคักจริงๆเลยเนาะ มื้อเย็นจะเสร็จแล้วนะจ๊ะ อาร่าอาร่าเป็นเด็กที่คึกคักจริงๆเลยเนาะ มื้อเย็นจะเสร็จแล้วนะจ๊ะ อาร่าอาร่าเป็นเด็กที่ดีคืออ้า ช่างมันเถอะ